สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ในวันที่คุณถอยห่างจากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ ไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับอ่าก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในพื้นดวงชะตาของคุณนะครับ ในวันที่คุณถอยห่างจากเขามา ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงขอเช็คพลังงานในตัวตนมีไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานไพ่ความอึดอัดความไม่สบายใจ หรือการที่มีปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นฝ่ายคุณที่กำลังเลือกที่จะปล่อยกับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจเรื่องทัศนคติ หรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นคำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจ ในวันนั้นเป็นฝ่ายคุณที่กำลังนิ่งไปกำลังโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองนะ มีพลังงานไพ่ควีนออฟครับ ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึก หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่า หัวใจที่บอบช้ำดวงนั้นคุณบอกขอคืนกลับคืนมาในหัวใจของเรา การกลับมาเห็นในจิตใจและการกลับมาแคร์กับความรู้สึกที่ตัวของเราเองซะมากกว่าแล้วในวันที่ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง เราเป็นคนที่เอาใจใส่คนที่ดูแลและห่วงใยใครคุณเป็นคนที่ห่วงใยกับคนรอบๆข้างของคุณหรือความรู้สึกที่อ่อนโยนความรู้สึกที่ดูแลและเอาใจใส่ของคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่เป็นห่วงและเป็นความรู้สึกดีๆด้วยกันมีพลังงานไพ่สามถ้วย Third Party หรือการตกอยู่ในตำแหน่งกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่น ไม่แคร์กับตัวของเราเอง หรือเป็นการที่เขาแคร์กับคนอื่น มากกว่าในสิ่งที่เขาแคร์กับเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยความเสียใจ ความผิดหวังถ้วยที่มันล้มไปแล้ว ความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันก็คงหวนกลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้ การที่กลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ล้ม ก็คือตัวของเราเอง ความรู้สึกของเรา การแคร์กับตัวเองมากขึ้นนะ หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่เสียใจในวันนั้น ที่เขาไม่เคยสนใจ ไม่เคยแคร์คุณ หรือการที่เขาไปพบเจอกับคนที่ ไม่ได้แคร์เขาเหมือนตอนที่อยู่กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษ คุณเป็นคนที่อ่านความคิดของเขาได้อ่านความรู้สึกอ่านจิตใจของลึกๆของเขา คุณรู้แม้กระทั่งคำโกหกที่เขาเคยพูดกับคุณ และการที่เราให้อภัยในครั้งนั้น เพราะเรารักเขาในวันนั้นที่เรารักเขามากกว่าในสิ่งที่เขารักเรานะการที่จะมอบใจให้ใครหรือการที่ดูแลใครสักคนหนึ่งเราต้องได้รับความรู้สึกการดูแลการเอาใจใส่กลับคืนมาเป็นความรู้สึกเดียวกัน ความรู้สึกที่แคร์กันมากกว่าที่วันที่เราทุ่มเทให้ในวันนั้น The Hanged Man ความทุกข์ ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆที่ยังเอาเขาออกจากความคิดไม่ได้ทำไมยังถึงยังเอาเขาออกจากความคิดของคุณไม่ได้เพราะกับความห่วงใยเพราะกับความผูกพันกับสิ่งที่เรามอบใจให้กับเขาในเกินร้อยการมอบใจให้กับเขาในวันนั้นน่ะอาจจะเป็นฝ่ายเราที่รักเขาดูแลเขาผูกพันกับเขานะมีพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่องคุณอาจจะรู้ถึงเรื่องราวในตอนนี้ของเขานะเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องกับคนที่เขาไปคบด้วยไปคุยด้วยไปดิวด้วยนะมีพลังงานไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญความตั้งใจความทุ่มเทความพยายามมีการที่เราอาจจะโฟกัสถึงเรื่องการงานหรือการเงินหรือการที่เราเป็นการดูแลและห่วงใยตัวของเราเองการทุ่มเทการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือมีคนที่กำลังโหยหาคุณอยู่ King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีพลังงานไพ่คู่เข้ามาคนที่มีความมุ่งมั่นเดียวกันคนที่มีความคิดเดียวกันคนที่มีทัศนคติเดียวกันหรือมีความหวังหรือมีความฝันหรือมีความตั้งใจคล้ายๆกันคนที่ห่วงใยคนที่ผูกพันคนที่ทุ่มเทนะมีพลังงานไพ่สิบเหรียญสิบเหรียญความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวคุณกับเขาอาจจะพูดคุยถึงเรื่องอนาคตร่วมกันเคยเป็นครอบเป็นครัวสำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่วาดหวังถึงเรื่องอนาคตร่วมกันไว้นะในวันหนึ่งที่เขาไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีไปแล้วเหมือนกับการโดนกระทำ ร้ายจิตใจมาเหมือนเหมือนกับการที่ตอนนี้ก็เป็นฝ่ายที่เศร้าและรู้สึกผิดในและการสำนึกผิดในการกระทำของเขาในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบสืบแอบส่องและแอบมองคุณมาอยากบอกคุณว่าเขาเสียใจมากเขาขอโทษในวันนั้นที่เขาทำไม่ดีไว้คุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดหรือการกระทำของเขาที่ทำให้คุณผิดหวังในตัวของเขาหรือการที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากขอโอกาสในการเริ่มต้น ใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะในความรู้สึกการเจ็บปวดไปแล้วความเสียใจไปแล้วแต่คุณจะถามกับความรู้สึกของตัวคุณเองว่าคุณยังพร้อมที่ให้โอกาสกับคนที่เคยผิดสัญญาคนที่เคยผิดคำพูดคนที่กระทำเจ็บไว้กับเรากลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกหรือเปล่าในตอนนี้เขาก็เอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้นะมันเหมือนกับการที่เขายังมีเรื่องราวค้างคาใจ อีกมากมายที่ยังไม่ได้ทำเพื่อคุณ ที่คุณกับเขาเคยมีอนาคตร่วมกัน เคยมีเงินเก็บร่วมกัน เคยอยากจะมีบ้าน เคยอยากจะมีรถ เคยอยากจะมีที่ดิน หรือการที่คุณกับเขาอยากจะสร้างบ้านร่วมกัน ที่เป็นครอบครัวและการกระทำร่วมกันในวันนั้นนะ มีคนที่อยากกลับมาทุ่มเทเป็นเป็นความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้มีคนที่โหยหาและคิดถึงคุณมาก อยากขอโอกาสกับคุณในความรู้สึกในตอนนี้ที่คุณนิ่งไป หรือหรือคุณหันหลังให้กับเขา เขาอยากกลับมาถือหัวใจ ขอโทษในวันนั้นที่ทำผิดไว้กับคุณตั้งมากมาย ในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบมอง และเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายในวันนั้นที่เขาทำให้ไม่ดีไว้กับคุณในวันนั้นนะ อ่ะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตน ของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างในวันที่คุณนิ่งเงียบถอยห่างจากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงมีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune เขาอยากให้วันเวลาย้อนกลับไปในอดีตที่เขา แก้ไขในสิ่งที่ทำผิด แต่วันเวลามันคงย้อนกลับไปไม่ได้ เขาอยากให้คุณลืมอดีตที่ผ่านไปได้หรือเปล่า เขาอยากพบเจอกับคุณในวันที่เป็นปัจจุบันและเรามีแบบแผนและวางแบบแผนและวางเป้าหมายในวันเวลาข้างหน้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากพบเจอตื่นขึ้นมา พบเจอหน้าคุณเป็นคนแรกนะ มีพลังงานไพ่ Knight of Cups อัศวินถือถ้วยหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน หรือตอนนี้เขากำลังเคลียร์ทุกเรื่องราวทุกปัญหาที่ทำ ผิดไว้กับคุณในวันนั้นเพื่อพิสูจน์ในตัวของเขาเองเจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทเหมือนเขาก็ยังรอคอยคุณอยู่รอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่ได้กลับเข้ามาปรับความเข้าใจเคลียร์ใจกันตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านใจคุณไม่ออกเขาอยากทักทายมาขอโทษในสิ่งผิดที่ทำผิดไปเขาไม่รู้ว่าใจคุณยังรักเขาอยู่ไหมยังผูกพันกับเขาอยู่ไหมนะเขาอยากจะทำเพื่อ The Empress คนที่ห่วงใยกับเขาในวันนั้นดูแลเหมือนแม่ดูแลลูกคอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนเป็นไพ่ของการที่ดูแลของคุณความเอาใจใส่ของคุณตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณสุดใจแค่ไหนนะมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่า โอกาสที่มีไว้ให้คนรู้จักปรับและเปลี่ยนตัวเอง อีกครั้งหนึ่งนะในตอนเนี้ยเขาอาจจะกลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดไปในตอนเนี้ยเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่มีหน้าที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาทำผิดไว้กับคุณเขาทำคุณเจ็บไว้มากนะมีพลังงานไพ่เก้าเหรียญการ การที่สวดโสดสวยรวยหล่อความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีเพียบพร้อมในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหน้าที่การงาน อนาคตและความหวังในตัวของเราเอง ในวันที่เราไม่แคร์เขาในวันที่เรานิ่ง ในวันที่เราหยุดเดินตามเขาในวันนี้ เป็นฝ่ายเขาที่แอบมอง เป็นฝ่ายเขาที่แอบสืบส่องหรือคอยถาม คนที่รู้จักกับคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ในตอนนี้เขาอาจจะแอบดูโปรไฟล์ของคุณ หรือการที่แอบดูรูปคุณในวันนั้นกับเขาที่เคยถ่ายร่วมกัน เป็นฝ่ายเขาที่เสียดายคุณมากนะ มีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความผูกพันหัวใจเดียวกัน หัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรัก มีคนที่อยากกลับมามองตา มีคนที่อยากพูดคำว่ารักอีกครั้งหนึ่งก่อนที่วันเวลาจะสายไป เขาอยากจะใช้วันเวลาร่วมกับคุณเวลาที่รวดเร็ว เวลาที่ผ่านไปเร็ว อยากจะทำอะไร อยากจะเคลียร์อะไร อยากจะพูดอะไร รีบทำในสิ่งที่มีเรื่องราวที่ค้างคาในหัวใจของเขาในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ห้าถ้วยความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจน่ามีคนที่กำลังเสียใจ ในวันนี้เหมือนเขากำลังที่จะจมกับความรู้สึก หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่จมอยู่กับความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ ในวันที่เขาไปแล้วเหมือนความโดดเดี่ยวเขาต้องการการ ความอบอุ่นและหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจมีไพ่ของสามถ้วยนะ สามดาบ ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ หรือเขาไปพบเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือการที่ความสัมพันธ์ที่เขาไปพบเจอด้วยอาจจะไม่ได้ชัดเจนกับความรู้สึกของเขาในตอนนี้ หรือการที่เขาไปพูดอะไร เขาพูดอะไรไม่ได้ ไม่เหมือนตอนที่อยู่คุณ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ ระบายถึงความทุกข์ความเศร้าความเสียใจหรือความสมหวังหรือเป้าหมายในชีวิตของเขานะมีพลังงานไพ่ Eight of Cups Eight of Cups คือการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เขาอยากกลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึกถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งโอกาสที่มันน้อยเหลือเกินในความรู้สึกของเขาแต่เขาอยากที่จะทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากให้คุณอ่านและตอบกับเขาด้วยเขาอยากรู้ว่ายังรักเขาอยู่ไหมยังแคร์เขาอยู่ไหมแต่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่วนกับความลังเลความไม่แน่นอนในความรักในวันเนี้ยอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่คิดว่าคุณเปลี่ยนไปคุณไม่เหมือนเดิมแล้วคุณอาจจะไม่รักเขาแล้วก็ได้นะในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่สุดจะรั้งในวันที่สุดจะยื้อตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดอยู่ว่าจะกลับมายังไงหรือการที่กลับเข้ามาคราวเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาล้างกลับมายื้อในความรักในความสัมพันธ์ไว้อีกครั้งหนึ่ง Queen of Cups The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการเริ่มต้น การก้าวไปด้วยกันในวันนี้มีคนที่อยากก้าวไปด้วยกันกับคุณ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะมีไพ่แห่งการเดินทางในเส้นทางเดินมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะในวันเวลาที่หัวใจของคนคนหนึ่งเปลี่ยนไปในวันไหนกลับมาเป็นหัวใจเดิมที่เคยรักคุณที่เคยแคร์คุณที่เคยทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นไพ่ของสองไม้เท้าอยากกลับมามีแบบแผนอยากกลับมามีเป้าหมายกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรแต่เขารู้ว่าวันเนี้ยเขาอยากอยู่ร่วมกับคุณในทุกๆวันที่เป็นปัจจุบันในทุกๆวันที่เป็นวันของคุณและเขาดีแห่งแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆของเขาในตอนเนี้ยมันเหมือนมีปมและปัญหามีเรื่องราวค้างคาตั้งมากมายในความรู้สึกของเขาที่เขายังไม่ได้ทำเพื่อคุณหรือเขายังไม่ได้พูดกับคุณหรือการที่เขายัง ไม่ได้เคลียร์กับคุณในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขายังคิดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆหรือหรือเป็นการที่ในทุกห้วงวันเวลาเนี่ยเขาคิดว่าจะกลับเข้ามายังไงดีกับคุณเพราะคุณอยู่ในหัวของเขาอยู่ตลอดเวลาหน้าความเสียใจความเจ็บปวดแปดถ้วยเป็นไพ่ของการที่ในวันที่คุณเดินจากหรือในวันที่คุณนิ่งไปหรือในวันที่คุณหันหลังให้กับเขาในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่น้ำตาตกในร้องไห้ไม่ออกความรู้สึกที่ขมขื่นความรู้สึกที่ขื่นขมในตอนนี้ของเขานะความคิดถึงความโหยหากำลังเดินทางมากับสายลมหรือเขาอาจจะฝากเดือนและดาวฝากคำว่าคิดถึงฝากคำว่าขอโทษฝากคำว่ารักคุณมากมาเขาอยากกลับมาให้หวนคืนให้หวนกับความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลการเอาใจใส่มีสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นไพ่ของการที่ยอมพ่ายแพ้กับหัวใจที่ ดูแลและทุ่มเทกันนะคนที่รักกันคนที่แคร์กันการที่เรายอมให้กับคนที่เรารักกับคนที่เราแคร์มีเหตุผลในการและความรู้สึกซึ่งกันและกันเขาอาจจะพ่ายแพ้กับหัวใจดวงนั้นที่เขาเคยทำให้หลุดมือออกไปในวันนั้นอยากกลับมาทำให้ความรู้สึกของคุณกลับมารักเขาเหมือนเดิมนะมีพลังงานไพ่สิ่งที่แตกหักพังไปมันก็คงกลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้มันที่เป็นการที่ยังหวาดระแวงหรือการที่ยังไม่เชื่อมั่นในตัวของเขานะทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำ เป็นเครื่องพิสูจน์ในความรักครั้งนี้เป็นไพ่ของการที่เขาอยากกลับมาเห็นรอยยิ้มของคุณความอบอุ่นแววตาที่วิงวอนแววตาที่อ้อนวอนแววตาที่ขอร้องในตอนนี้มันเหมือนอากาศการที่โชคชะตาและวันเวลา ที่วนกลับและหวนคืนคุณจะกับเขาอยากกลับมาอยู่ในห้วงวันเวลาเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะเขาอยากขอโทษในวันนั้นที่ทำผิดไปนะขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นให้กับเขาเหมือนกับการที่เขากลับมาขอความรู้สึกการดูแลความเท่าเทียมความยุติธรรมซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในวันนั้นคุณเป็นฝ่ายที่ปกป้องเขาในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการที่ใครว่าเขาคุณก็พร้อมที่จะปกป้องกับตัวของเขาแต่การกระทำของเขาในวันนั้นน่ะเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดไปเป็นฝ่ายเขาที่พังไปเป็นฝ่ายเขาที่พลาดไปกับอารมณ์และความรู้สึกในชั่ววูบในวันนั้นของเขามีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการปิดกั้นของคุณการปัดของคุณในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งมากขึ้นแล้วเป็นพลังงานการที่เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองโดยที่ไม่ต้องมีเขาในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ กำลังคิดทบทวนและคิดว่าเราจะเปิดโอกาสหรือให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าแต่ในทุกเส้นทางเดินคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะใช้ความรู้สึกใช้ การกระทำของคนคนหนึ่งคำมั่นคำสัญญาและคำผูกพันที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาในความรัก ในความสัมพันธ์นะครับอาขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากบอกกับคุณในค่ำคืนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณมาในค่ำคืนนี้นะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ แปดไม้เท้านะเป้าหมายเดียวคือคุณในตอนนี้เขาอยากมีเป้าหมายเดียวกับคุณหรือการที่จะติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์พูดคุยเคลียร์ใจกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่มีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ Eight of Cups เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากบอกคุณว่าเขาขอโทษและขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักความเปี่ยมล้นหัวใจที่อบอุ่นของคุณดวงนั้นเขาอยากได้ความรู้สึกเหมือนที่เคยเป็นมาที่เราเคยมีความหวังและเคยมีความฝันและเคยมีอนาคตร่วมกันนะมีพลังงานไพ่แปดถ้วยในวันที่จากไปหรือการที่หันหลังของคุณทำให้เขาเห็นแต่ภาพเลือนลางที่คุณค่อยๆห่างค่อยๆไกลกับเขาไปทุกๆทีในตอนนี้เป็นฝ่ายเขากำลังวิ่งตามหาความรู้สึกที่มันขาดหายไปในตอนนี้เขาอยากที่จะกาจับมือกับคุณอีกครั้งหนึ่งการ move on ให้วันเวลาให้การเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดเขาอยากให้คุณหันมามองเขาบ้างในตอนนี้เขาอยาก กลับมาเหมือนเป็นคนเดิม เป็นคนเก่าที่คุ้นเคยหรือคนใหม่ที่คุ้นเคยในตอนนี้ ในวันที่จากลาในวันที่ห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาแคร์คุณเขารักคุณเขาอยากจะทำทุกๆอย่างเพื่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง King of Pentacles ราชาถือเหรียญเป็นไพ่ของความมั่นคงในเรื่องความรัก คุณเป็นคนที่รักใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่คอย support เต็มที่ เป็นพลังงานการที่ในวันที่กลับมาเนี่ยการที่ช่วยเหลือการคอยเกื้อกูล และคอยดูแลและคอยห่วงใยนะมีพลังงานไพ่ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย กัลยาณมิตรการกลับมาง้อนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Sun ความสุข อยากกลับมามีเป้าหมายแห่งวันข้างหน้าที่คุณกับเขามองไปด้วยกัน ความสำเร็จและเป้าหมายเดียวกัน เป็นไพ่แห่งการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาตกตะกอนแห่งความคิดในตอนนี้ของเขา เขารู้แล้วว่าเส้นทางเดินที่โดดเดี่ยวและเหน็บหนาวและอ้างว้างเป็นเช่นไร เขาอยากมีคุณเป็นคนที่คอยเดินร่วมทางกับเขา เขาอยากมีคุณที่เป็นคนที่เป็นแรงผลักดันในชีวิตของเขามีพลังงานไพ่ห้าดาบ ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้าง การมีอีโก้และทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือการที่ในวันหนึ่งที่เขาชนะคุณในทุกๆอย่าง ในวันที่เขาใช้คำพูดหรือการกระทำของเขาในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะเจ็บปวดที่สุดในตอนนี้ได้รับบทเรียนได้รับผลแห่งการกระทำในวันที่ไม่มีคุณอีกแล้วในหัวใจที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขา The Star การเริ่มต้นแสงดาวแห่งศรัทธาอยากมีศรัทธาในเรื่องความรักความรักวันที่รักกันวันที่แคร์กันรักษาใจของคนที่รักไว้ อาจที่จะไม่เจอกับความรักแท้อีกแล้วนะในวันที่พบในวันที่เจอในวันที่สร้างในวันที่ทำในวันที่กำหนดเส้นทางด้วยกันเขาคิดถึงความฝันคิดถึงความหวังคิดถึงความฝันและความหวังที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งนะเขาอยากเดินร่วมในความฝันและความหวังหรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังฝันถึงคุณเรื่องราวต่างๆในอนาคตในความหวังในตอนนี้ของเขานะมีพลังงานไพ่ความไม่ได้ดั่งใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจกับเรานะครับความรักก็เช่นกันในคนที่หมดรักในคนที่หมดใจ ก็ต้องปล่อยเขาไปนะวันหนึ่งที่เขากำลังคิดได้วันหนึ่งที่เขาสำนึกผิดวันหนึ่งที่เขากลับมาแล้วไม่เหลืออะไรเลยในความรู้สึกของคุณเขาจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดที่สุดในตอนนี้มีพลังงานไพ่เก้าเหรียญเป็นไพ่แห่งการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยเดทการภาครักแห่งความรู้สึกมีคนที่ภาครักแห่งความรู้สึกมีคนที่ทุกข์ทนทรมานใจในตอนนี้เป็นไพ่แห่งการที่สัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงเขาอยากจากคุณด้วยความผูกพันและความรักเขาไม่อยากจากคุณไปไหนอีกแล้วนะมีพลังงานไพ่หกเหรียญมีไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดีมีไพ่ของเดวิลการกลับเข้ามาขาวเนี่ยเขากลับมา คลั่งรักในความรู้สึกและไม่ยอมจากคุณไปไหน เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณ ในตอนนี้เขาขอเวลาและขอให้โอกาสและคำมั่นคำสัญญา ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายในความรู้สึกของคุณและเขานะ เออ มีพลังงานการที่กลับมาขอโอกาสและการเริ่มต้น ขอ ในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีคนที่แอบหึงหวง มีคนที่หวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากกลับมาแก้ไขในการกระทำที่เขาเคยทำผิดไปนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ